เรียกได้ว่าวันนี้นะครับ FC แฟนคลับรวมถึงแฟนๆหมอลำนะครับแห่ส่งกำลังใจไปถึงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับถูกยกเลิกคิวงานแบบด่วนๆ2คิวงานรวดเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นกับทุกคนกับวงการหมอลำในช่วงนี้นะครับแน่นอนว่าเราจะเห็นหลายคณะออกมาประกาศยกเลิกคิวงานบางคณะก็เลื่อนออกไปก่อนนั่นเองครับอย่างเช่นวันนี้ครับทุกคนเป็นทางด้านหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านแฟนเพจบอกว่ากลับบ้านเฮาเดอในน้ำมีปลาในนามีข้าวอยู่ดอกครับขอบคุณทีมงานผู้จัดขอบพระคุณ FC แฟนคลับที่ตั้งหน้าตั้งตารอเข้าใจทุกฝ่ายเข้าใจทุกความรู้สึกคนตั้งหน้าตั้งตารออย่าด่าหมอลำด้วยครับพวกผมอยากจะเล่นมากๆครับผมนี่คือข้อความที่บอสนกพงศกรครับได้ออกมาโพสต์ล่าสุดนะครับท่ามกลางแฟนๆหมอลำครับที่เข้าไปส่งกำลังใจกันแบบรัวๆนั่นเองนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีครับว่าในช่วงนี้คนไทยของเราเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการไว้อาลัยนะครับกับการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับหลายพื้นที่ก็สามารถจัดงานได้แล้วก็หลายพื้นที่เช่นเดียวกันกับทุกคนที่ไม่อนุญาตให้จัดงานนะครับทั้งที่รัฐบาลเนี่ยได้ออกมาประกาศแล้วกับทุกคนว่าไม่ได้งดให้จัดงานแต่อย่างใดแต่ก็ขอความร่วมมือนะครับว่าคนที่เข้าไปรับชมงานมหรสพเนี่ยขอให้สวมเป็นชุดในโทนสีขาวดำหรือว่าสีไม่ฉูดฉาดนะครับแล้วก็ทางด้านหมอลำเองครับทุกคนก็ได้มีการปรับตัวนะครับมีการจัดโชว์ขึ้นมาเพื่อแสดงความอาลัยนะครับให้กับสมเด็จพระพันปีหลวงของเรานั่นเองครับทุกคนแต่ที่แน่ๆเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างเนาะก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาของเจ้าภาพรวมถึงผู้จัดด้วยครับทุกคนที่ไปเจรจาเนาะทุกคนกับผู้หลักผู้ใหญ่ในสถานที่นั้นๆนั่นเองทุกคนก็ขอส่งกำลังใจครับไปให้ทีมงานหมอลำเสียงวิหกด้วยกันแล้วกันครับทุกคนไม่ใช่แค่หมอลำเสียงวิหกครับที่ถูกยกเลิกคิวงานนะครับเมื่อวานนี้ก็จะเป็นหมอลำหลายคณะเช่นเดียวกันครับที่ได้ออกมาประกาศยกเลิกนะครับก็ส่งกำลังใจไปให้ทุกคณะด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ครับทุกคนวันที่ 17 18 นะครับทางด้านหมอลำเสียงวิหกเนี่ยก็ถูกยกเลิกไปเลยนะครับจริงๆวันนี้เขามีคิวงานอยู่ที่ตลาดนัดวินเทจนะครับบ้านซ่องอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทราเนี่ยรู้สึกว่าจะถูกยกเลิกไปหลายพื้นที่เนาะแล้วก็หลายคิวงานแล้วเช่นเดียวกันกับทุกคนสำหรับวงหมอลำนะครับเมื่อวานนี้ก็จะเป็นวงเจริญบันเทิงศิลป์ใช่ไหมทุกคนที่เล่นอยู่ฉะเชิงเทราแล้วก็กำลังจะ move มาที่ระยองก็ปรากฏว่าถูกยกเลิกกระทันหันจนทางด้านแฟนเพจเนี่ยได้ออกมาโพสต์ว่าพูดไม่ออกเหมือนกันครับทุกคนแต่ก็เข้าใจผู้จัดเนาะคือผู้จัดบางคนที่มีการนำหมอลำไปปิดวิกเนี่ยก็เหมือนกับไปเจรจาในพื้นที่นั้นๆไม่สำเร็จนั่นเองนะครับสำหรับวันที่ 18ครับทุกคนหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับต้องไปแสดงอยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็ปรากฏว่าถูกยกเลิกไปนั่นเองครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้ทีมงานหมอลำเสียงวิหกทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านวงเจริญบันเทิงศิลป์เนาะที่ถูกยกเลิกคิวงานแบบกระทันหันนะครับกำลังจะ move จากฉะเชิงเทราไปที่จังหวัดระยองก็ปรากฏว่า ถูกยกเลิกกระทันหันก็เห็นใจหมอลำมากๆเนาะทุกคนในเรื่องของการเตรียมตัวต่างๆแล้วก็การเสียโอกาสในการรับงานเนี่ยวิบังว่านี้สำคัญมากๆอย่างบางทีผู้จัดเนี่ยจองคิวงานวันที่ 17-18 ของหมอลำเสียงวิหกเอาไว้เนาะทุกคนเวลาที่มีเจ้าภาพหรือว่าอะไรโทรมาต่างๆเขาก็จะปฏิเสธไปปฏิเสธไปอะไรเงี้ยทุกคนเพื่อที่จะไม่ให้ชนกันทีนี้พอมาถูกยกเลิกแบบนี้แล้วก็ค่อนข้างเห็นใจหมอลำเช่นเดียวกันนะครับก็อย่างที่บอกเลยครับทุกคนว่าสถานการณ์ในตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปกติเนาะก็กลายเป็นว่าบางพื้นที่นะครับสามารถจัดงานคอนเสิร์ตได้และบางพื้นที่ก็ไม่สามารถทำการแสดงได้หรือว่าจัดงานคอนเสิร์ตได้นั่นเองครับทุกคนก็เห็นใจมากๆครับทุกคนเนาะกับวงคอนเสิร์ตหรือว่าวงหมอลำต่างๆนั่นเองครับอย่างเช่นงานที่กลายเป็นดราม่าหนักๆเลยก็คืองานพี่ไมค์นะทุกคนที่โอ้โหถูกยกเลิกศิลปินคือถูกยกเลิกคิวงานกันเยอะมากๆแล้วก็หลายคนมากๆซึ่งเสียโอกาสในการทำงานแล้วก็เสียรายได้รวมถึงการขาดทุนของผู้จัดด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับและในส่วนของเมื่อวานนี้ครับทุกคนทางด้านหมอลำหลายคณะเช่นเดียวกันครับที่ประกาศยกเลิกอย่างเช่นเกรียงไกรอีสานศิลป์ใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็หมอลำเล็กหมอลำน้อยอีกหลายคณะครับทุกคนที่ประกาศยกเลิกเนื่องจากว่าฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจครับในช่วงนี้ก็จะมีฝนตกบ้างในพื้นที่ทางภาคอีสานนะครับแต่ทางด้านฉะเชิงเทรานะครับทุกคนอันนี้น่าจะไม่เกี่ยวเนาะน่าจะไม่เกี่ยวกับพายุต่างๆเพราะว่าวันนี้ก็คือท้องฟ้าปลอดโปร่งมากๆครับก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าอะไรไปขออนุญาตไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเนาะแต่ทางด้านรัฐบาลเขาก็ไม่ได้ห้ามให้จัดงานเนาะทุกคนแต่ว่าให้อยู่ในความเหมาะสมนั่นเองนะครับเนาะวงการหมอลำตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเขาเรียกว่าอะไรทำมาหากินลำบากมากยิ่งขึ้นเนาะไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่ครับทุกคนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยสิ่งแรกเลยที่โดนผลกระทบนั่นคือธุรกิจบันเทิงนี่แหละครับเนาะเพราะว่าเป็นการแบบเหมือนกับ คนชมไปชมเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะก็จะมีการถูกยกเลิกไปกันเยอะมากๆครับทุกคนสำหรับแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเรานั่นเองนะครับเป็นกำลังใจให้จริงๆเนาะทุกคนอย่างช่วงนี้ก็ยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นหมอลำศิลปินภูไทยอย่างพ่อวีเองก็เหมือนกับถูกยกเลิกไปเยอะเหมือนกันจนพ่อวีบอกว่าอยากจะแสดงเหมือนกันบางคนเนี่ยไปต่อว่าพ่อวีรพงษ์วงศิลป์นะว่าเอ้ยแล้วลูกน้องล่ะจะอยู่ยังไงใช่ไหมครับพ่อวีเองก็อยากจะแสดงคอนเสิร์ตเช่นเดียวกันครับทุกคนแต่อย่างที่บอกนี่แหละว่าไปขออนุญาตไม่ได้บางพื้นที่ก็ไม่สามารถไม่อนุญาตให้จัดแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะก็ขอส่งกำลังใจไปให้คนในวงการหมอลำครับแล้วก็คนในวงการบันเทิงจริงๆนะครับอ่ะวันนี้นะครับทุกคนก็ฝาก FC แฟนคลับด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิมด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับทุกคนใครที่กำลังจะเดินทางไปชมหมอลำมหรสพต่างๆก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วยเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ก็มีข่าวอุบัติเหตุนะทุกคนของคนในวงการหมอลำอย่างแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกครับทุกคนที่ รถชนเสาไฟฟ้านี่เวลาขับรถไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนนะครับขับรถด้วยความปลอดภัยด้วยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนั่นเองครับทุกคนก็น่าจะไม่มีฝนแล้วเนาะทุกคนน่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวแบบเต็มรูปแบบแล้วนะทุกคนเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยบอกว่ากำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องอิมข่าวกระแสนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิมข่าวกระแสสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับวงหมอลำเสียงวิหกด้วยบอสนกน้องอาอายนะทุกคนรวมถึงบอสนุด้วยนะทุกคนก็ขอส่งกำลังใจไปให้แล้วก็ฝากทุกคนคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับวงการหมอลำด้วยนะครับ